ซาอาบญาติ-39 กริปเพน ซอบ S39 ไกรเพนเป็นเครื่องบินรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพอากาศในศตวรรษที่ 21 ด้วยแนวคิดที่เน้นความอเนกประสงค์ความคล่องตัวและต้นทุนที่คุ้มค่ากริปเพนเป็นผลผลิตของบริษัทสาบ ซอบ AB จากประเทศสวีเดน ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยและมีประสิทธิภาพสูง ประวัติและแนวคิดการออกแบบ โครงการพัฒนา JAS 39 เริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ 1970 เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพอากาศสวีเดนในการแทนที่เครื่องบินรบรุ่นเก่าเช่นวิเกินและเดรเคนโดยคำว่า JAS ย่อมาจาก Attack รบ Attack โจมตี และ Spaning ลาดตระเวน แสดงถึงความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้ทั้ง 3 แบบในเครื่องบินลำเดียวกริปเพนถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเช่นรันเวย์สั้นๆ หรือถนนหลวงพร้อมระบบบำรุงรักษาที่ง่ายและรวดเร็ว เทคโนโลยีและสมรรถนะ JAS 39 กริปเพนมีโครงสร้างน้ำหนักเบาใช้เทคโนโลยีการบินขั้นสูงเช่นระบบ FlyByWire ซึ่งช่วยให้เครื่องบินควบคุมได้อย่างแม่นยำและตอบสนองไวมีอัตราเร่งสูงสุดกว่า 2 มัคและสามารถบินได้ทั้งในระดับสูงและระดับต่ำได้อย่างคล่องตัวเครื่องยนต์ของกริปเพนคือ Volvo RM12 ที่มีประสิทธิภาพสูงและไว้ใจได้นอกจากนี้ กริปเพนยังติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่สามารถตรวจจับและรบกวนสัญญาณของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการติดอาวุธ หนึ่งในจุดเด่นของกริปเพนคือความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภททั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศเช่น IRIS-T และ METR ซึ่งมีระยะยิงไกลและความแม่นยำสูงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นเช่น AGM 65 จูริกและอาวุธปล่อยร่อน Cruise Missile รวมไปถึงระเบิดอัจฉริยะและปืนกลขนาด 27 มิลลิเมตรทำให้กริปเพนสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในภารกิจรบทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ จุดเด่นในการใช้งานจริง สิ่งที่ทำให้กริปเพนเป็นที่นิยมในหลายประเทศคือความสามารถในการบำรุงรักษาง่ายความทนทานและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบยุคเดียวกันเช่น F-16 หรือ Rafale กริปเพนสามารถนำขึ้นบินได้ในเวลาไม่ถึง 10 นาทีหลังการเติมเชื้อเพลิงและตรวจสอบขั้นพื้นฐานโดยใช้เจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนนอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติการจากถนนหลวงที่ดัดแปลงเป็นรันเวย์ชั่วคราวได้อีกด้วยซึ่งเหมาะกับยุทธศาสตร์แบบกระจายศูนย์ของประเทศสวีเดน การใช้งานทั่วโลก กริปเพนถูกนำเข้าประจำการโดยกองทัพอากาศหลายประเทศเช่นสวีเดนเช็กฮังการีแอฟริกาใต้และบราซิลในประเทศไทยกองทัพอากาศไทยได้นำ JAS 39C D เข้าประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2554 และใช้เป็นเครื่องบินรบหลักในฝูงบิน 701 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยสมรรถนะที่ทันสมัยและการบูรณาการกับระบบอาวุธและเรดาร์ในภูมิภาคกริปเพนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาอธิปไตยทางอากาศของไทย กริปเพนรุ่นใหม่ Gripen EF ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาซาอาบได้พัฒนาเวอร์ชั่นใหม่คือไกรเพน EF ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแรงขับเพิ่มขึ้นและเรดาร์ที่ทรงประสิทธิภาพกว่าเดิมพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่าย Network CSUF ได้อย่างสมบูรณ์แบบไกรเพน E มีความสามารถในการตรวจจับและโจมตีเป้าหมายจากระยะไกล โดยไม่จำเป็นต้องเข้าสู่พื้นที่เสี่ยงและสามารถใช้ร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ UKL ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทส่งท้าย ความสมดุลของพลังและความคุ้มค่า ซาอาบยาด-39กริปเพนคือหนึ่งในตัวอย่างของเครื่องบินรบที่สะท้อนให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างพลังทางการทหารเทคโนโลยีล้ำสมัย และความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเป็นเครื่องบินที่ไม่ได้เน้นแต่ความเร็วหรืออาวุธหนักเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการใช้งานจริงในสนามรบความคล่องตัวและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมกริปเพนไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีสวีเดนเท่านั้นแต่ยังเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่กองทัพทั่วโลกยอมรับ และเลือกใช้ด้วยความเชื่อมั่น